สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ ตั้งค่าไอคอน การย่อ การยุบ การย้ายไอคอนต่างๆ ของมือถือ infinix hot 30 นะครับ ก็อย่างแรกมันจะเป็นแบบหน้าจอใหญ่อย่างไอแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือผมตั้งค่าไว้แล้ว ก็อย่างแรกเลยนะครับผม ก็ ตรงเนี้ยผมจะสอนทีหลังนะแต่ผมมาตรงเริ่มแรกก่อน ก็ไปที่การตั้งค่า นะครับผมการตั้งค่าแล้วก็ไปเลือกคำว่า การปรับตั้งค่าโดยตนเองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตั้งค่าเดสก์ท็อปนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะเปิดไว้นะครับผม ตั้งค่าเดสก์ท็อปนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกนะไอตัวเนี้ยมันจะเปิดไว้นะไอตัวนี้เห็นไหมตั้งค่าเดสก์ท็อปเรากดปิดไปนะครับเรากดปิดไปนะ แล้วก็ เลื่อนมาดูคำว่าลักษณะ ภายนอกนะครับ แล้วก็ตารางเดสก์ท็อปนะ เรากดเข้าไปนะครับผมให้เลือกเป็น5:7นะ แล้วก็คอลัมน์ไอคอนภายในโฟลเดอร์ เราก็เลือกเป็น5:4นะครับผม สีของข้อความอัตโนมัติการเลื่อนก็ทิศทางแนวตั้งนะครับผม ต่อมากดย้อนกลับไปนะครับ นี่ก็จะเป็นการแสดงผลแสงสว่าง เราก็ ถ้ามันเปิดอยู่นะ ความสว่างอัตโนมัติมันเปิดอยู่เรากดปิดไปนะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอเราปิดไปนะครับ ถนอมดวงตาเราปิดนะ อัตรา refresh rate หน้าจอเอาที่ 60 เฮิรตซ์นะครับผม ก็จะได้ประหยัดแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็การพักหน้าจอนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็น 30 วิหรือ 1 นาทีครับผม แต่ส่วนผมขอเลือกเป็นที่ 30 วินะ จะได้ประหยัดแบตไปในตัวนะครับ จะถนอมแบตเตอรี่ไปด้วย กดย้อนกลับไปนะครับ โอเค แล้วกดออกไปเลยนะครับผม ผมจะมาสอนนะครับ การทำแบบให้มันการจัดไอคอนมันสวยนะครับผมให้เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมีไอคอนเล็กๆๆๆเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ ดูสะอาดตาดีไม่ได้เป็นใหญ่ๆเงี้ยมันลำบาก นี่นะครับ ครั้งแรกมันก็จะมีกดค้างไว้นะครับ จะมี เขียนคำว่าย่อหรือยุบนะครับ ถ้าเรายังไม่อยากยุบนะครับแล้วกดย่อไป จะเป็นอย่างนี้ครับผมถ้าเราไม่อยากยุบนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วเลือกคำว่าย่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะกลับให้มันเป็นใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็กดค้างไว้เหมือนเดิม แล้วเลือกคำว่าขยายใหญ่นะ กดค้างเหมือนเดิมครับเลือกคำว่าขยายใหญ่ แล้วผมสมมติว่าผมจะเอาไอคอนอะไรไปใส่เนี่ย ก็ได้อยู่นะ ดึงไอคอนจากหน้าเนี้ย ลากไปสักอันหนึ่งเนี่ย ตรงนี้แล้วกันขอดึงไปสักอันหนึ่ง ผมก็ดึงไอคอนจากหน้าจอแรกมานะมาใส่ได้ใส่ไหนก็ได้ นี่นะผมใส่ไปแล้วนะ ผมจะดึงออกมาก็ได้ค้างไว้นะ ก็เลือกคำว่า ยุบนะครับ ถึงจะออกมา ปรับ กดค้างไว้นะครับ เลือกคำว่ายุบนะครับมันถึงจะออกมา ตึบออกมาแล้วนะครับ นี้เราก็จะ จัดเรียงได้นะครับผม แล้วก็เอาไอ้ตัวนั้นกลับไปเหมือนเดิมนะ โอเค นี่นะครับผม ทีนี้เราก็จะไม่ต้องแบบลกตาแล้ว มีไอคอนใหญ่ๆจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ใช่ไหมแล้วกดทำที่ผมบอกนะครับผม